รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันจันทร์ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ปุ๊กกะม้วยมาแล้ว รายงานตัวในวันแห่งความรักนะคะตอนนี้หลายคนหันมารักการทำการเกษตรมากๆเลย
ค่ะ อืม
ดังนั้นชมรายการของเราค่ะ รับรองคุณผู้ชมจะไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจเทคนิคดีๆในการทำการเกษตรอย่างแน่นอน ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
สวัสดียามเช้าค่ะคุณผู้ชมเกษตรมีดีวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของจิ้งหรีดสัญชาติไทยหรือว่าสดิ้งที่กำลังจะโกอินเตอร์เข้าสู่ตลาดโลกกันค่ะจิ้งหรีดเป็นแมลงเศรษฐกิจที่มีศักยภาพและมีโอกาสในการส่งออกสูงโดยเฉพาะตลาดทางสหภาพยุโรปหรือ อี ยู มีผู้ประกอบการหลายรายสนใจนำเข้าผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดจากไทยค่อนข้างมากค่ะแต่เนื่องจากการบังคับใช้กฎระเบียบว่าด้วยอาหารใหม่หรือ Novel Food ของ อี ยู ทำให้สินค้าเกษตรและอาหารหลายรายการรวมทั้งจิ้งหรีดและผลิตภัณฑ์ต้องดำเนินการยื่นขอขึ้นทะเบียนตามข้อกำหนดภายใต้กฎหมายสถานะอาหารใหม่เพื่อให้สำนักงานความปลอดภัยอาหารแห่งสหภาพยุโรปพิจารณาความปลอดภัยหรือหลักฐานการบริโภคก่อนอนุญาตเปิดตลาดนำเข้าอย่างเป็นทางการซึ่งก็มีสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ได้จัดทำมาตรฐาน จี เอ พี ฟาร์มจิ้งหรีดและยังผลักดันให้เกษตรกรและผู้ประกอบการเร่งปรับปรุงและพัฒนากระบวนการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์จิ้งหรีดให้มีความปลอดภัยตามมาตรฐานของสหภาพยุโรปอีกด้วยค่ะ
ก็พอเราเห็นความสำคัญของเกษตรกรกลุ่มผู้เลี้ยงและตลาดที่มีอย่างหลากหลาย ตั้งแต่ในภูมิภาคอาเซียนไปจนถึงสหภาพยุโรปและอเมริกา เราก็เลยเริ่มมีการริเริ่มจัดทำ มาตรฐานฟาร์มเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดขึ้นมา เพื่อรับรองให้เกษตรกรเนี่ย มีหลักการปฏิบัติที่ดีก็คือเหมือนกับ จี เอ พี ของฟาร์มต้นน้ำอื่นๆ ปกติมาตรฐานสินค้าเกษตรที่มกช.จัดทำเนี่ยมันจะมีทั้งมาตรฐานบังคับกับมาตรฐานทั่วไป แต่สำหรับสินค้าตัวนี้เรายังเห็นว่ามีทั้งเกษตรกรที่ ในระดับท้องถิ่น แล้วก็เกษตรกรที่มีศักยภาพสูง ถ้าเขามีศักยภาพสูงแล้ว นอกจาก จี เอ พี แล้วเขาจะต้องมีตลาดรองรับที่มากกว่าในประเทศ มันก็ประจวบเหมาะพอดีกับที่สหภาพยุโรปได้ออกระเบียบอาหารใหม่ หรือ Novel Food เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สินค้าของไทยเนี่ย นอกจากเราจะพูดถึงคำว่าศักยภาพกันอยู่บ่อยๆแล้ว ไอ้ศักยภาพเหล่านั้นน่ะ มันถูกผลิตขึ้นมาอย่างไร มันถูกติดตามตรวจสอบย้อนกลับได้อย่างไร อย่างเช่นจิ้งหรีดจะต้องมีการเลี้ยงที่ดี มีการจัดการฟาร์มที่ดี ซึ่งเรามี จี เอ พี แล้วถูกไหมครับ มีการใช้อาหารสัตว์ที่ถูกต้องตามกฎหมายของทั้งประเทศไทยและสหภาพยุโรป มีการแปรรูป มีการควบคุมกระบวนการ เช่น จี เอ็ม พี ฮัซซัป ที่เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล และมีผลิตภัณฑ์ที่ตรงตามความต้องการของลูกค้า โดยที่สหภาพยุโรปให้การยอมรับตามหลักวิชาการ เหล่านี้คือสิ่งที่ทางมกช.ต้องทำเอกสารเหล่านี้ให้ทัน ถ้าตามกำหนดเบื้องต้นที่เขาได้ประกาศออกมาแล้วก็คือต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อให้สินค้าจิ้งหรีดของไทยสามารถส่งออกไปยังสหภาพยุโรปได้ต่อไป
จุดเด่นของเราเนี่ยก็คือนอกจากในเรื่องการจัดการฟาร์มแล้วนะครับเราจะมีการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำเลยก็คือวัสดุที่ใช้ในการเลี้ยง ลักษณะการออกแบบบ่อเทคนิคในการเลี้ยงการให้อาหาร อาหารส่วนผสมต่างๆนะครับ รวมถึงการนำไปแปรรูปอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยคือว่าเราจะทำตั้งแต่ทั้งหมดควบคุมตั้งแต่ต้นกระบวนการยันปลายกระบวนการเพราะฉะนั้นเราก็สามารถควบคุมคุณภาพหรือความปลอดภัยในการนำไปใช้ ประกอบเป็นอาหารหรือผลิตภัณฑ์ได้ได้ดีกว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ยสำหรับส่วนทางทางฟาร์มเราเนี่ยเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะช่วยกันยกระดับมาตรฐานในการเลี้ยงในภาพรวมนะครับให้มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะส่งออกหรือไม่ส่งออกจะบริโภคกันในภายในภายในประเทศเองเนี่ยผมว่าความปลอดภัยในอาหารเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรควรได้รับเสมอภาคกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในฝั่งของเกษตรกรหรือผู้ผลิตเราสามารถทำให้มันมีความปลอดภัยมีความสะอาดมีคุณภาพได้ผมว่าก็ดีกับทุกฝ่ายครับผม
จิ้งหรีดเป็นแมลงที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ต้นทุนการผลิตต่ำ ปริมาณแลกเนื้อสูง ต้องการอาหารและน้ำในปริมาณที่น้อย ทำให้สามารถเลี้ยงได้ในพื้นที่แห้งแล้ง ที่ไม่สามารถเพาะปลูกผลผลิตอื่นๆ ในประเทศไทยมีฟาร์มจิ้งหรีดกว่า สองหมื่น ฟาร์ม กำลังการผลิตจิ้งหรีดรวมมากกว่า เจ็ดร้อย ตันต่อปี ป้อนตลาดทั้งภายในและต่างประเทศ คิดเป็นมูลค่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทต่อปี แมลงตัวเล็กแต่ค่าตัวสูงลิบลิ่ว เป็นโอกาสทองของเกษตรกรที่จะคว้าไว้แล้วล่ะค่ะ วันนี้เกษตรมีดีขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของข้าวกันบ้างดีกว่า โดยเฉพาะการส่งต่อเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้กับพี่น้องเกษตรกร ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ